สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซินแสหมอบ้าน สถานที่แห่งเดียวที่จะเปลี่ยนให้บ้านของท่านกลายเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรือง และวันนี้ผมจะอาสาพาทุกท่านเดินทางไปสู่หนึ่งในทิศที่บ้านยุคแปด ปี สี่เจ็ด ถึงปี หกหก สร้างกันเยอะที่สุด และนี่คือเรื่องราวของมหาอาณาจักรยุคแปด ทิศใต้ เอส สอง อาณาจักรที่เมื่อแรกเห็นท่านอาจจะคิดว่าเป็นแค่บ้านธรรมดาของครอบครัวหนึ่ง แต่เมื่อเราได้เข้าไปสำรวจลึกแล้ว เรากลับพบว่าที่นี่เป็นเวทีแห่งดราม่าครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคสมัย ลองจินตนาการตามผมดูสักครู่ ว่าคุณคือเจ้าเมืองที่ได้รับมอบหมายให้เข้ามาปกครองดินแดนแห่งนี้ ข้างหน้าท่านมีเก้าเขตปกครอง แต่ละเขตมีเรื่องเล่าของตัวเอง มีขุนนางที่ดี มีขุนนางที่ร้าย มีสงคราม มีรัก มีการทรยศ และมีความลับที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของอาณาจักรทั้งใบ ท่านพร้อมแล้วหรือยังที่จะเข้าสู่การเดินทางในครั้งนี้ ท่านเจ้าเมืองครับ การเยี่ยมเยือนอาณาจักรของท่าน เราต้องเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด ห้องทรงงานของผู้ปกครอง หอคอยแห่งอำนาจทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แต่สิ่งที่ข้าพบเจอ มันกลับไม่ใช่ห้องทรงงานของท่าน แต่กลับกลายเป็นคุกใต้ดินที่มืดมิด ที่นี่กำลังถูกปกครองโดยพันธมิตรแห่งความเสื่อมทราม สองตัวที่อันตรายที่สุดในโลกนี้ หนึ่ง จักรพรรดิคลั่ง ผู้ดูแลสุขภาพและความมั่นคงของท่าน ท่านผู้นี้เอาละ เคยเป็นอดีตราชาผู้ยิ่งใหญ่ แต่อำนาจได้กัดกินจิตใจของท่านจนบิดเบี้ยว ท่านเชื่ออย่างหลงใหลว่า การทำลายล้างคือการชำระล้างที่บริสุทธิ์ที่สุด เหมือนคนป่วยที่คิดว่าการเผาบ้านคือการทำความสะอาดบ้าน ดังนั้นแผนการใดก็ตามที่ท่านคิดขึ้น โครงการใดก็ตามที่ท่านเริ่มต้น ท่านจักรพรรดิคลั่งจะมองว่ามันเป็นความฟอนเฟะของระบบเก่า และจะใช้ทุกวิธีทางเพื่อขัดขวาง จนกว่าแผนการนั้นจะพังทลายราบคาบไป เหมือนกับเด็กที่ชอบทำลายปราสาททรายที่เพื่อนสร้าง และสอง ดาวสองราชินีไม้ผู้ดูแลเศรษฐกิจของท่าน พระนางองค์นี้ช่างน่าสงสารเหลือเกิน พระนางยังคงอาลัยอาวรณ์ถึงยุคสมัยเก่าที่รุ่งเรือง พระนางจึงปฏิเสธที่จะทำธุรกิจใดๆใหม่ๆ แต่เลือกใช้วิธีปล่อยให้ทุกอย่างหยุดนิ่งเพื่อรำลึกถึงอดีต ความเฉยชาแบบนี้ได้กลายเป็นโรคระบาดทางเศรษฐกิจที่กัดกินคลังหลวงของท่านอย่างช้าๆแน่นอน เหมือนปลวกที่แทะไม้จนพังทลาย แล้วผลกระทบจากการปกครองแบบนี้คืออะไร ท่านเจ้าเมือง ท่านจะรู้สึกเหมือนกำลังต่อสู้อยู่กับเงาของตัวเอง เหมือนนักมวยที่ชกกับอากาศ ไฟในการทำงานจะมอดลงทุกวัน การตัดสินใจจะผิดพลาดอย่างน่าแปลกใจ และสิ่งที่น่าตกใจที่สุด คือสุขภาพของท่านจะทรุดโทรมอย่างไม่มีสาเหตุ นี่คือสงครามจิตวิทยาที่กำลังเกิดขึ้นในศูนย์บัญชาการของท่านเอง และจนกว่าท่านจะรู้วิธีจัดการกับมัน ท่านจะไม่มีวันสงบสุข และต่อมาเมื่อเราเดินทางไปยังทิศตะวันออก เรามาถึงสถานที่ที่ควรจะเป็นหัวใจของชีวิต โรงพยาบาลแห่งอาณาจักร เขตการปกครองที่ควรดูแลสุขภาพของทุกชีวิตในครอบครัว แต่สิ่งที่ข้าได้พบเจอ กลับทำให้ข้าต้องกลั้นหายใจ ที่นี่มันไม่ใช่โรงพยาบาล แต่เป็นสุสานที่ยังมีคนเดินอยู่ สถานที่ที่ควรจะเป็นแหล่งฟื้นฟูและเยียวยา บัดนี้กลับเต็มไปด้วยเงาแห่งความสิ้นหวัง ดาวสองราชินีม่ายได้เข้ามาปกครองที่นี่ พระนางนำพาโรคระบาดแห่งความเฉยชาและความเจ็บป่วยเรื้อรังติดตัวมา ทำให้ทุกมุมทุกซอกเต็มไปด้วยความหดหู่ ซ้ำร้าย ความเจ็บปวด ไม่เพียงแต่จะไม่หาย แต่ยังแพร่กระจายไปทั่วทั้งแคว้น และผู้ที่ควบคุมงบประมาณของโรงพยาบาล นั่นก็คือดาวห้าจักรพรรดิข้างอีกแล้วครับ ท่านตัดเงินทุกบาททุกสตางค์ด้วยความเชื่อว่าการรักษาพยาบาลคือความอ่อนแอ ทำให้การรักษาใดๆเป็นไปไม่ได้ แล้วใครล่ะจะเป็นเหยื่อคนแรก ลูกชายคนโตของท่านเจ้าเมือง เขาคือผู้ที่จะต้องได้รับพลังงานมืดนี้เข้าไปเต็มๆ ทุกเช้าเขาตื่นขึ้นมา พร้อมกับความเหนื่อยล้าที่ไม่อาจอธิบายได้ ร่างกายที่อ่อนแอราวกับถูกดูดพลัง และจิตใจที่หมดไฟไม่มีความหวัง เขาจะป่วยง่ายแต่หายยาก และครอบครัวจะต้องสูญเสียเงินก้อนใหญ่ไปกับการรักษาพยาบาลที่ไม่เคยจบสิ้น วงจรโหดร้ายนี้จะหมุนเวียนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าจะมีผู้กล้าเข้ามาเปลี่ยนแปลง แต่ท่านเจ้าเมืองครับ ไม่ใช่ทุกมุมของอาณาจักรจะมีแต่ความมืดมน เมื่อเราเดินทางมาถึงทิศตะวันตกเฉียงใต้ เขตปกครองของพระราชินี หรือสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งอาณาจักร ที่นี่เปรียบเสมือนปราสาทในเทพนิยาย เปรียบเสมือนป้อมปราการที่แข็งแกร่ง และเปี่ยมไปด้วยปัญญา ล้อมรอบไปด้วยสวนดอกไม้ที่งดงาม และธารน้ำใสที่ไหลเวียน ข้าหลวงผู้ดูแลกิจการภายใน และความสุขของประชาชนที่นี่คือ ดาวภูเขาหนึ่ง กุนซือเทวดา ท่านเป็นเหมือนพ่อของประชาชน การปกครองของท่านนำพามาซึ่งความสงบสุข สุขภาพที่ดี และความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนความเข้าใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่บนความกลัว ส่วนข้าหลวงผู้ดูแลเศรษฐกิจคือดาวน้ำหก อัครนาเสบดีเหล็ก ท่านเป็นยอดนักวางแผนด้วยวินัย ท่านนำมาซึ่งโอกาสทางการเงินที่เกิดขึ้นจากอำนาจที่แท้จริง บารมีที่แท้จริง และการทำงานอย่างมีระเบียบวินัย ท่านเจ้าเมืองครับ นี่คือขุมกำลังหลักที่ค้ำจุนอาณาจักรอย่างแท้จริงครับ พลังงานในเขตแห่งนี้ เสมือนกับแสงทองที่ส่องประทานทุกสิ่ง มันส่งเสริมให้คุณแม่เป็นผู้หญิงฉลาดในการจัดการเรื่องภายในบ้าน เธอจะเป็นแม่ที่อบอุ่น ภรรยาที่เข้าใจ และในขณะเดียวกัน ก็มีอำนาจบารมีในการสร้างความสำเร็จจากการทำงานภายนอก เธอจะเป็นทั้งที่ปรึกษาที่ชาญฉลาด และผู้นำที่เข้มแข็งในเวลาเดียวกัน และนี่คือพลังของราชินีอย่างแท้จริง และเมื่อเราเดินทางมายังทิศตะวันตก เขตการปกครองแห่งความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม เราจะพบกับโรงงานที่ทันสมัยที่สุดในราชอาณาจักร ที่นี่ข้าหลวงผู้ดูแลกิจการภายในคืออัครเสนาบดีเหล็ก ดาวภูเขาหก ท่านปกครองด้วยวินัยเหล็กกล้า ทำให้ประชาชนในเขตนี้มีร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่มั่นคง และระเบียบแบบแผนที่ไว้ใจได้ แต่ความมั่นคงภายในนี้เองที่เปิดโอกาสให้ข้าหลวงฝ่ายเศรษฐกิจ ดาวหนึ่งกุนซือเทวดา สามารถปล่อยจินตนาการออกมาได้อย่างเต็มที่ ท่านสามารถวางแผนและสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการเงินได้อย่างอิสระ และเต็มศักยภาพ เปรียบเสมือนนักดนตรีที่มีเครื่องดนตรีที่ดีที่สุดอยู่ในมือ แล้วเด็กในเขตนี้เป็นอย่างไรล่ะ ลูกสาวคนเล็กของท่านเจ้าเมืองจะได้รับพรจากเขตนี้มากที่สุดครับ พลังงานที่นี่จะหลอมรวมให้เธอกลายเป็นคนที่มีวินัยในตัวตั้งแต่เด็ก เธอจะรู้จักการจัดการเวลา การออกแบบโครงการ และเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตครับ เธอจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักธุรกิจ หรือนักออกแบบที่เปลี่ยนโลก คอยดูไว้ได้เลยครับ ณ ทิศใต้ เขตการปกครองที่เป็นเสมือนหน้าด่านแห่งชื่อเสียงและเกียรติยศของอาณาจักร ข้าต้องบอกว่าท่านโชคดีมากครับ เพราะเขตนี้ได้รับการดูแลโดยขุนพลที่ทรงบารมีที่สุดจากยุคอดีต ดาวแปด อดีตราชาผู้ใจดีถึงสองพระองค์ พระองค์หนึ่งทรงดูกิจการภายในและความเป็นอยู่ของประชาชน ส่วนอีกพระองค์ทรงดูแลเศรษฐกิจและการค้าขาย แม้อำนาจของท่านในยุคเก้าจะเริ่มเสื่อมถอย แต่บารมีและคลังสมบัติที่ท่านสั่งสมมายังคงยิ่งใหญ่อยู่เหมือนเดิม และที่สำคัญที่สุด สภาพแวดล้อมของแคว้นคือธาตุไฟ ที่ให้การสนับสนุนของท่านทั้งสองอย่างเต็มที่ เสมือนไฟที่หล่อเลี้ยงดิน ทำให้พืชผลงอกงาม แล้วผลที่ได้คืออะไรล่ะ ท่านเจ้าเมืองครับ ชื่อเสียงและเกียรติยศที่ครอบครัวของท่านสั่งสมมายังคงแข็งแกร่ง และเป็นเกราะป้องกันที่ดีเยี่ยม ท่านจะยังคงได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง มีคนคอยช่วยเหลือเมื่อยามคับขัน และอาจจะมีโชคลาภเข้ามาจากทรัพย์สินเก่าหรือคอนเน็กชันเดิมๆ และลูกสาวคนกลางแต่จะได้รับอานิสงส์บารมีนี้มากที่สุดครับ เธอจะเติบโตขึ้นมาด้วยความมั่นใจ มีเสน่ห์ดึงดูดใจ และได้รับการยอมรับจากสังคมอย่างง่ายดาย เธอเป็นเจ้าหญิงตัวจริงของอาณาจักรแห่งนี้ แต่เมื่อเราเดินทางมาถึงทิศตะวันออกเฉียงใต้ เขตการปกครองแห่งความมั่งคั่งและทรัพย์สิน เราจะพบว่าที่นี่กำลังเกิดสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ครับ ผู้ดูแลประชาชนคือดาวสาม ขุนศึกคลั่ง ท่านเป็นนักรบที่เพิ่งผ่านสมรภูมิกลับมาด้วยความคลั่งไคล้ในอำนาจ เขาปลุกปั่นให้ทุกคนแข่งขัน ทำให้ทุกคนขัดแย้ง ทำให้ทุกคนมองคนตรงข้ามกันเป็นศัตรู เขาเชื่อว่าสงครามคือธรรมชาติของมนุษย์ ในขณะที่ผู้ดูแลเศรษฐกิจคือดาวสีกวีแห่งใหม่ นางเป็นหญิงสาวที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และพรสวรรค์ทางศิลปะ นางใช้ความงามความนางใช้ความงาม ความคิดสร้างสรรค์ และเสน่ห์ในการหาเงิน แต่ที่ตามมาคือเรื่องราวซับซ้อน ความรัก ความหึงหวง และการแข่งขันที่ไม่เคยจบสิ้น เมื่อขุนศึกพบกับกวีสาว สิ่งที่เกิดขึ้นคือไฟเผาป่าครับ การรบแบบตัวต่อตัว การแข่งขันแบบชีวิตความตาย และความปั่นป่วนที่ไม่มีสิ้นสุด แล้วใครล่ะเป็นเหยื่อจากสนามรบนี้ ลูกสาวคนโตของท่านเจ้าเมืองครับ เธอต้องยืนอยู่ใจกลางพายุครั้งนี้ทุกวัน การเงินของครอบครัวจะผันผวนอย่างรุนแรง บางครั้งอาจจะได้เงินก้อนโตจากไอเดียสร้างสรรค์ งานศิลปะ หรือธุรกิจเกี่ยวกับความงาม แต่บ่อยครั้งก็จะหมดไปในพริบตา เพราะการทะเลาะเบาะแว้ง ปัญหาชู้สาว หรือความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ และที่น่ากลัวที่สุด เธอจะเริ่มติดนิสัย การใช้ความงามและเสน่ห์เป็นอาวุธ แต่ก็ต้องเจ็บปวดจากการถูกทรยศซ้ำแล้วซ้ำเล่า และมาณทิศเหนือ เขตการปกครองอาชีพการงาน ที่นี่คือสมรภูมิที่น่าสะเทือนใจที่สุดในอาณาจักรของท่านครับ เพราะที่นี่ความยิ่งใหญ่และหายนะกำลังปรากฏพร้อมกัน ดาวเก้า องค์หญิงวิหกเพลิง ผู้ทรงพลังแห่งยุค พระนางเสด็จมาดูแลสุขภาพและบารมีของท่าน พระนางคือแสงสว่างที่สุดในจักรวาล คือความหวังสูงสุดของผู้คน คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่โชคร้ายสภาพแวดล้อมคือ ดินแดนแคว้นธาตุน้ำที่เป็นศัตรูกับพระนางโดยธรรมชาติ น้ำดับไฟ น้ำแข็งฆ่านกฟีนิกซ์ ทำให้พลังอันยิ่งใหญ่ของพระนางถูกบั่นทอนอยู่ตลอดเวลา เหมือนดาวฤกษ์ที่กำลังจะดับ ซ้ำร้ายข้าหลวงฝ่ายเศรษฐกิจของท่านยังเป็นดาวเจ็ดจิ้งจอกเงิน จอมเจ้าเล่ห์แห่งเมืองกาญที่คอยสร้างข่าวลือใส่ร้ายและแทงหลังไม่เว้นแต่ใคร ยิ่งเห็นใครเก่ง ยิ่งต้องทำลาย แล้วผลกระทบคืออะไร ท่านเจ้าเมืองครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า มังกรตกน้ำตื้น ถูกกุ้งรังแกครับ ท่านจะรู้สึกเหมือนเป็นคนเก่งที่มีความสามารถสูงส่ง แต่กลับไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควรในที่ทำงาน โอกาสดีๆที่เข้ามามักจะมาพร้อมกับศัตรู การถูกหักหลัง หรือการเมืองภายในที่รุนแรง ยิ่งท่านทำดี ยิ่งมีคนคิดร้าย ความสำเร็จจึงไม่ยั่งยืน เหมือนสร้างปราสาททรายใกล้ขอบฟ้า สวยงามแต่พังง่าย และลูกชายคนกลางจะรู้สึกถึงแรงกดดันนี้ทุกวัน เขาเป็นเด็กที่ฉลาด มีความสามารถสูง แต่จะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่โหดร้าย การถูกจับผิด และความเหงาจากการที่ไม่มีใครใส่ใจ และเข้าใจ สถานการณ์ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือกลับกลายเป็นเรื่องราวตรงกันข้ามกับทิศเหนือครับ ที่นี่องค์หญิงวิหกเพลิงดาวเก้าได้เข้ามาควบคุมเศรษฐกิจแทน ทำให้มีโอกาสทางการเงินที่ยอดเยี่ยมและรวดเร็วเข้ามาเสมอ พระนางจะนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จและโอกาสทางการเงินที่เหนือชั้น และยิ่งไปกว่านั้น พระนางยังมีพลังในการเปลี่ยนความคิดให้เป็นเงินทองได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ผู้ดูแลประชาชนกลับกลายเป็นดาวเจ็ดจิ้งจอกเงิน นางกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความไม่ไว้วางใจ การซุบซิบนินทา การทรยศไปทั่วทั้งแคว้น นางทำให้ทุกคนสงสัย ใครต่อใคร ทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีๆ พังทลายลง แล้วลูกชายคนเล็กจะเป็นอย่างไร เขาจะได้รับทั้งพรและคำสาปในเวลาเดียวกันครับ เขาอาจจะสามารถหาเงินได้ง่าย ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยตั้งแต่อายุยังน้อย แต่เขาจะต้องแลกมาด้วยการที่เต็มไปด้วยศัตรู คนที่คอยจ้องจะเอาเปรียบ และความสัมพันธ์ที่เปราะบาง เขาจะรวยแต่จะเหงา จะสำเร็จแต่ไม่มีเพื่อนแท้ จะมีเงินแต่ไม่มีความรัก นี่คือราคาที่ต้องจ่ายเมื่อได้รับพลังงานจากองค์หญิงวิหกเพลิงในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร และสุดท้าย ณ ใจกลางบ้าน หัวใจแห่งอาณาจักรที่ควรจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสงบสุขที่สุด แต่ที่นี่กลับกลายเป็นสนามรบส่วนตัวที่โหดร้ายที่สุดครับ ขุนศึกคลั่งกำลังทำลายระบบนิเวศของครอบครัวด้วยการจ่ายใช้จ่ายสุ่มสี่สุ่มห้า การตัดสินใจด้วยอารมณ์ และการทะเลาะกับใครต่อใครในเรื่องเงิน ในขณะที่ดาวสีกวีเหมันกำลังสร้างบรรยากาศแห่งการนินทา ความหึงหวง และเรื่องราวซับซ้อนในหมู่ผู้คน ทำให้ทุกคนไม่ไว้ใจกัน ทำให้ความรักและความอบอุ่นค่อยๆหายไป แล้วที่นี่ส่งผลต่อครอบครัวอย่างไร เมื่อหัวใจเจ็บป่วย ร่างกายก็จะป่วยตาม ท่านเจ้าเมืองครับ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ทุกคนในบ้านอาจจะรู้สึกไม่สบายท้องบ่อยๆ มีปัญหาในการย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายไม่ปกติ เพราะความเครียดจากศูนย์กลางได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งร่างกาย และยิ่งไปกว่านั้น ความสัมพันธ์โดยรวมของทุกคนเริ่มมีปัญหา การสื่อสารไม่เข้าใจกัน ความอบอุ่นที่เคยมีค่อยๆหายไป และทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเดียวกัน แต่อยู่คนละโลก นี่คือผลกระทบจากการที่ศูนย์กลางของอาณาจักรเต็มไปด้วยความขัดแย้งและการแข่งขันครับ มันเหมือนกับใส่ระเบิดไว้ในหัวใจของบ้าน ท่านเจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่ นี่คือแผนที่แห่งชะตากรรมที่สมบูรณ์ของอาณาจักร ยุคแปดทิศใต้ เอส สอง ของท่าน มีทั้งดาวที่ส่องแสงสว่างและหลุมดำที่กลืนกิน มีทั้งป้อมปราการที่เข้มแข็งและสนามรบที่โหดร้าย สรุปจุดแข็งของอาณาจักรนี้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ป้อมปราการแห่งราชินี พลังของคุณแม่ ทิศตะวันตก โรงงานแห่งนวัตกรรม อนาคตของลูกสาวคนเล็ก ทิศใต้ พิพิธภัณฑ์แห่งเกียรติยศ บารมีที่ยังคงอยู่ และจุดอ่อนที่ต้องเร่งแก้ไข ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หอคอยแห่งการล่มสลาย ศูนย์บัญชาการ ทิศตะวันออก โรงพยาบาลที่กลายเป็นสุสาน สุขภาพของครอบครัว ทิศเหนือ สมรภูมิแห่งการงาน อาชีพและความก้าวหน้า ใจกลางบ้าน หัวใจที่ขัดแย้ง ความสัมพันธ์ในครอบครัว ในตอนต่อไป ข้าจะไม่ทิ้งให้ท่านอยู่กับปัญหาเพียงลำพัง ข้าจะกลับมาพร้อมกับยุทธการแห่งการฟื้นฟูอาณาจักร ข้าจะเสนอนโยบายปฏิรูปในแต่ละเขตอย่างละเอียด วิธีการเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นสวนสวรรค์ วิธีการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ วิธีการเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร เพราะไม่มีอาณาจักรใดที่เสียหายจนไม่สามารถซ่อมแซมได้ครับ ไม่มีครอบครัวไหนที่แตกสลายจนไม่สามารถรวมใจกันได้อีก และไม่มีชีวิตไหนที่พังทลายจนไม่สามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้ ทุกอาณาจักรสามารถกลับมารุ่งเรืองได้ หากรู้วิธีการปกครองที่ถูกต้อง เพราะชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากการเข้าใจพลังงานในบ้าน ผมซินแสหมอบ้าน ผู้เล่าเรื่องแห่งพลังงานความสัมพันธ์ จะกลับมาพร้อมกับแผนการฟื้นฟูอาณาจักรในตอนหน้า จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้ท่านจงจำไว้ว่า ไม่ว่าคืนจะมืดมิดเพียงใด แสงอรุณจะส่องทะลุฟ้ามาแน่นอน สวัสดีครับ